สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจจะมาโชว์ไพ่สำรับหนึ่งเป็นสำรับที่เจจริงๆอะสำรับเนี้ยเจยังไม่เคยเอาออกมาใช้แล้วเจก็ไม่รู้ว่าเจจะ ถามว่าจะเอาออกมาใช้ไหมยังไม่ได้คิดว่าอยากจะเอาออกมาใช้ แต่เป็นสำรับที่ ตอนที่เจเห็นนะคะมันเป็นสำรับที่ชื่อว่า Hobbit ตะแนว ถ้าแม่นมหรือมาดามรันจวนดูอยู่ก็จะบอกว่าใช่สิสำหรับเนี้ยมันเหมาะกับเธอนี่เพราะเธอมันเป็นฮอบบิทเยเตี้ยรู้นะว่าแม่นมกับมาดามอ่ะกำลังพูดอย่างนี้ถึงเจอยู่ทุกคนเจอ่ะมีอะไรมาฟ้องแหละเจจะชอบโดนแม่นมกับมาดามอ่ะบูลลี่ว่าเจเตี้ยแต่จริงๆเจก็เตี้ยจริงๆแหละวะตัวเล็กติดเดียวเองอ่ะ เดินได้แต่กับหนูบีคนเดียวเดินกับคนอื่นไม่ได้ <laughs> โอเคกลับมาเรื่องไพ่ต่อ ไพ่สำรับเนี้ยค่ะเป็นสำรับที่ เอาจริงๆเนาะเจอยากได้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละตอนแรกที่มันมีอยู่ใน ไปเดินในคิโนะวันนั้นนะคะเดินในคิโนะจำได้ว่าครั้งแรกของการเจอกันระหว่างเจตักแม่นมหนูบีแล้วก็น้องเอมมี่ มีคนป้ายยาแล้วแหละแต่ว่าวันนั้นน่ะไม่ได้ซื้อไม่ได้จัดมา แล้วก็ผ่านเวลาผ่านไปผ่านเลยไปจนมันหายากขึ้นมาก็เลยจำเป็นที่จะต้องสั่งซื้อจากเมืองนอกจากราคาปกติที่อยู่ประมาณ700กว่าบาท ก็เลยต้องซื้อราคาหลักพันเพราะฉะนั้นไพ่สำรับเนี้ยมันก็เลยเป็นสำรับพิเศษของเจนิดนึง ทีนี้ไพ่สำรับเนี้ยทำไมเจอยากได้คือเจอะชอบดูเรื่อง Lord of the Ring อยู่แล้วชอบเรื่อง Lord of the Ring ชอบภาพของแบบสัญลักษณ์แห่งเมืองซาของชาย โวโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็เลยแบบชอบในเทพนิยายแนวนี้ก็เลยแบบ จัดมาเห็นหน้าสำรับไหมคนนี้คือใครคะทุกคนแกนดาฟแกนดาฟใช่ปะคะนี่ ทีนี้เจ๊ก็เลยจะบอกว่าเอ้ย พอเห็นไพ่ก็เลยชอบดูด้านหลังไพ่แน่นอนเลยอะถ้าไม่ใช่โฟโดก็เป็นคุณตาของโฟโดอะ แต่เจ๊ชอบในมุมแบบชอบโฟโดมากกว่าเพราะว่าเจอินกับ Lord of the Ring มากกว่า Hobbit ใครดูใครตามก็จะรู้เนาะ ทีนี้ในไพ่อะเขามาด้วย เขาไพ่สำรับเนี้ยเป็นของ US Game นะคะเป็นของ US Game แล้วก็สำนักพิมพ์ของ US Game ภาพ จำไม่ได้แหละอะ US Game ภาพเป็นของคนวาดไม่มั่นใจแล้วนะ คนศิลปินที่วาดภาพก็คือ ปีเตอร์พาคอวิก แล้วก็ ผู้เขียนก็คือเทอร์รี่ เดวิสันแน่นอนอะทาร์ลอตแน่มัน ในสำรับอะก็จะมาพร้อมกับLittle Book แบบนี้ Little Book ของเขามันก็จะแบบ guidebook เล็กๆ ที่จะประกอบไปด้วย เอ้ยไพ่แต่ละใบมีความหมายอะไร เดินทางออกมาจากอะไร แต่ที่มันน่ะหนักหนักหนาเอ้ยเขาเรียกไม่ใช่หนักหนา มากกว่านั้นคือ เขาจะอธิบายเรื่องราวของตัวละครค่อนข้างดี เขาจะบอกเลยว่า เนี่ย ไพ่ใบนี้สื่อถึงตัวละครอะไร อย่าง ไพ่ The Fool ไพ่ใบแรกคือ The Fool เขาจะบอกเลยว่ามันเล่าเหมือนเล่านิทานนะคะทุกคนว่า เนี่ยบิลโบนะได้เดินทางเป็นการเดินทางของบิลโบที่เดินทางออกจากบิ๊ก ที่แบบเดินทางออกจาก อาณาจักรทรายแล้วก็เดินทางออกไปท่องเที่ยว พร้อมกับกันดาฟแล้วก็ตัวละครอื่นๆ อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ย ซึ่ง ถ้าใครอินอะเราเจเป็นคนอินกับนิยายเรื่องกับนวนิยายเรื่องเนี้ยก็จะชอบเห็นปะ อันเนี้ยอย่างที่เจบอกคือสนนราคามันอยู่ที่จริงๆอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ700 7ประมาณ709 700ไปปลาย800อ่ะ700-800แต่ว่าเจไปซื้อมาตอนที่มันพิเศษแล้วต้องสั่งพิเศษกลับเข้ามาเพราะว่าตอนนั้นแบบ ไม่ได้อันเนี้ย ไพ่ The Magician เห็นภาพชัดไหมคะ The Magician ก็คือแกนดาฟ เจโชว์ไพ่เลยอ้อก่อนอื่นบอกก่อนนะคะด้านหลังไพ่เป็นแบบนี้ ด้านหลังไพ่เป็นแบบนี้ แล้วก็ส่วนด้านหน้าส่วนความหนาของกระดาษ ค่อนข้างดีค่ะสับลื่น โชว์ High Priestess High Priestess จะเป็นราชินีแห่งดวงจันทร์แต่ปกติ High Priestess สำรับอื่นเป็นราชินีแห่งดวงจันทร์แต่สำหรับเนี้ยค่ะกลับเอ่ยถึงเกี่ยวกับเป็นคัมภีร์อะไรต่างๆ อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นคัมภีร์อะไรแต่ว่าเนี่ยมันบอกแบบเนี้ย Empress ปกติ Empress จะแทนด้วยผู้หญิงแต่ Empress สำหรับเนี้ยค่ะ บอกว่าบิลโบเนี่ยแล้วก็แกนดาฟอะมันเล่าว่าบิลโบกับแกนดาฟอะ ได้เดินทางออกจากทรายแล้วก็เนี่ยไปเจอกับพวก เขาเรียก คนแขะอะแล้วเขาบอกว่า คำว่า Empress ของเขาอะ meaning ไปถึงแบบพื้นที่ที่มันมีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับความเป็นแม่อุดมสมบูรณ์อารมณ์ประมาณเนี้ย Emperor ค่ะ นึกถึงใครเห็น Emperor มีคันธนูผมสีขาวๆอะ ให้นึกถึงใคร อันเนี้ยต้องเป็นเอลแน่นอน เป็นเอล เป็น king ของเอล Hierophant ค่ะ อันนี้เป็นพ่อมดขาว คือมันต่างจากไพ่สำรับอื่นไงที่เจ๊บอก The Lover ก็แตกต่างเห็นไหมคะ The Lover เป็นเรื่องของ ชายหญิงคู่หนึ่งอ่ะ Chariot ก็คือการเดินทาง การเดินทางมากๆ การเดินทางจริงๆ คือไพ่สำรับเนี้ย มันต้องอินแบบเจ๊อยากจะเอาออกมาแล้วก็บอกว่า เฮ้ย มันต้องอินกับการเดินทางของฮอบบิทอะ เดี๋ยวคนแคระ แม่หนูเจอไพ่คนแคระ <laughs> ไพ่สำรับเนี้ยจะบอกว่าอ่านค่อนข้างยาก The Strength Hermit ค่ะ Hermit ปกติจะเป็นไพ่ของ นักบวช ไพ่ฤาษี แต่ไพ่สำรับเนี้ยค่ะ กลายเป็นคนแคระที่ทำงานหนัก คือมันสื่อไปคนละอย่างกัน แล้วก็มี คืออันเนี้ย คนที่จะเล่นสำรับเนี้ย จะต้องเข้าใจเรื่องราวการเดินทางของฮอบบิท เข้าใจเนื้อเรื่องขึ้นมาบ้าง อ่านไพ่ไม่ได้อ่านไพ่ตามความหมายอย่างเดียว จะต้องเข้าใจในเรื่องของหน้าไพ่ ต้องเข้าใจเรื่องราวของไพ่ด้วย The Wheel of Fortune เห็นอะไรไหมคะ บิลโบกับใครคะ บิลโบกับใครคะนักเรียน บิลโบกับกอลลัม ของรักของข้า เฮ้ยมันสนุกนะเว้ย ดูดิ เนี่ยเจโชว์หน้าไพ่ โชว์ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็กอลลัมนะจ๊ะ Death ออกอะดูออกดิโคตรน่ากลัวเลยอะ อันนี้ก็ออก Death แล้วก็ Death เมื่อกี้ Death ใช่ไหม Death แล้วก็ Temperance แต่มันเป็นออกอะอะไรวะทำไม Temperance คือออกไม่เข้าใจ เฮ้ย Devil Devil คือมังกร ถ้าเจออันเนี้ยคือพันธสัญญาเลยเพราะอะไรรู้ปะ Devil ความหมายของเขาก็คือเกี่ยวกับพวกความรักสัญญาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเจออันเนี้ยเจ๊จะบอกเลยว่ามังกรอ่ะมันเจอพันธสัญญา พันธสัญญาอะไร พันธสัญญาที่ทำให้มันต้องเฝ้าอยู่กับ เขาเรียกเฝ้าถ้ำเฝ้าสมบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูกคำสาปจากพ่อมดอารมณ์ประมาณเนี้ย Tower Tower ก็แบบโหเฮ้ย แบบไพ่ออกมาแบบ อ่านยากอะ The Star อันเนี้ยใครดูใครจำได้ถ้าได้ดูแล้วมันจะเป็นประตูที่มันแบบมีเวทมนต์อะแล้วที่มันต้องไล่เวทมนต์ของเวทมนต์โบราณอะ ที่ถ้าดูในเรื่องหนึ่งมันจะเป็นแบบ ของเมืองของคนแคระอะเออ The Moon นี่ตอนที่มันยังไม่เป็นกอลัมน์เลยอะ The Sun มันเหมือนพระอาทิตย์แบบเฉิดฉายอารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะ Judgment ไพ่ Judgment เห็นอะไรในไพ่ Judgment ไหม Judgment นะคะมันเป็นเหมือนแบบมีทั้งเอลฟ์ทั้งมนุษย์ ทั้งคนแคระ มีหลาย ๆ เผ่าพันธุ์อะรวมอยู่ด้วยกันเป็นการเดินทางการต่อสู้อะไรแบบ คือ เจไม่รู้ว่าเจจะตีความเอาจริง ๆ เจพูดจริง ๆ เลยนะ เจไม่รู้ว่าเจจะหยิบไพ่สำรับเนี้ยออกมาอ่านในเรื่องราวความรักอะ ได้ยังไง เอาจริง ๆ เจก็เลยไม่เคยหยิบไพ่สำรับนี้ออกมาอ่าน The World The World กลายเป็นมังกรเฝ้าสมบัติอีกแล้วอะ คือแบบ เฮ้ยแล้วเจจะอ่านยังไงวะ เจอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกจริงๆ หนึ่งไม้ ดูไพ่หนึ่งไม้สิคะ แกนดับ สองไม้ สามไม้ สามไม้มันคือการรอคอยปะ แต่ปกติอันเนี้ยมันแบบ มันไม่เหมือนสามไม้ มันไม่ใช่การเลือกการอะไรอย่างเงี้ย มันคือการทำงานร่วมกันน่ะ คือมันเป็นไพ่สำหรับที่เจ๊บอกจริงๆว่าอ่านยาก อ่านยากมากๆ แต่อยากเหมาะกับคนที่อ่านไพ่เป็นลึกซึ้งแล้วก็ อินกับเรื่องราว เออ ดูไพ่ใบนี้ อะไรนะ สี่ไม้ คือมันเล่าไม่ได้อ่ะ เจเล่าภาพจากไพ่เนี่ยไม่ได้เลยอ่ะ เจก็เลยไม่สามารถเอาไพ่สำรับเนี้ย ออกมาทำ pick a card อะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆได้เลยอ่ะ ขนาดเจแบบ เจดู Lord of the Ring แบบหลายรอบมาก แล้วก็ดู Hobbit แบบการเดินทางของฟิลโบอ่ะ บิลโบอ่ะ หลายรอบมาก เจยังแบบ แล้วกูจะอ่านไพ่ให้พวกเด็กๆยังไงวะ เออ เข้าใจแบบไหมเออ เข้าใจปะ เนี่ย อ่านไพ่ไม่ได้เลย แต่ไพ่มันสวยนะ ไพ่มันสวยแล้วไพ่มันมีความหมายมากๆ ดูเจ๊เลือกไปเรื่อยๆ ดูแปดไม้ มันมีนกอินทรีมันมีสุนัขจิ้งจอก เฮ้ย แต่เจเล่าไม่ได้อะว่ามันจะหมายความว่าอะไรอะ เออ มันใช้จินตนาการสูงมากในการเล่าไพ่ ไพ่สำรับเนี่ย มันใช้จินตนาการสูงมากๆเลยอะ ดูดิ10ไม้ เฮ้ย10ไม้มันเป็นมังกรได้ไงวะก็ไม่เข้าใจ คือถ้าไพ่ออกมาแบบ10ไม้ยากเหรอมันเป็นงานยากเหรอวะจะไปยังไงอะ แบบอันเนี้ยเป็นการเอามาอวดแล้วก็บ่นไปในตัวนะคะ ที่แบบ เจไม่สามารถจริงๆเด็กไม้ อัศวินไม้เฮ้ยเราเด็กไม้กับอัศวินไม้มันต่างกันยังไงคือเจก็ไม่เข้าใจ แล้วควีน ก็ไม่เหมือนควีนเลยอ่ะควีนก็คือไม่เหมือนควีนอ่ะ แล้วคิงไม้แทนด้วยอินซีอ่ะคิดดูดิ เจก็งงอ่ะเอาอินซีมาแทนคิงไม้ได้ยังไงวะอะไรแบบเนี้ย คือแบบ แต่หนึ่งถ้วยก็คือหนึ่งถ้วยจริงๆเป็นชาลีจริงๆดูดิ อ่ะสองถ้วยความสัมพันธ์ฉันชู้สาวแต่ดูสองถ้วยสำหรับนี้ค่ะ แกนดับกับบิลโบความรู้สึกดีๆที่มีให้กันเดี๋ยวอีแกนดับกับบิลโบมันเป็นอะไรกันหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าเป็นมิตรภาพเป็นความสัมพันธ์หรออารมณ์ประมาณนี้ เจ๊แบบ เฮ้ยเวลาเจ๊ดูไพ่อะเราเจ๊แบบไพ่มันไม่สื่ออะเราเจ๊ก็แบบอธิบายไม่ได้ปะ สามถ้วย สามถ้วยคืออะไรอะ อะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่เจรู้นะ เราสี่ถ้วยแกนดับแม่งนั่งเบื่อ เฮ้ยแต่มันสนุกนะมันเล่าเป็นเรื่องราวได้แต่เจไม่สามารถที่จะแบบดูไพ่ความรักได้ ห้าถ้วย หกถ้วย หกถ้วยเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าความรักครั้งเก่าพันธนาการเก่าๆแต่ไพ่สำรับเนี่ยมันสื่อได้อย่างนั้นจริงๆเพราะว่า นางทำอะไรอยู่กอลัมน์นางจับแหวนอยู่อารมณ์ประมาณเนี้ยได้อยู่นะ เจ็ดถ้วยมีอะไรมากมายที่ต้องทำมีทั้งลูกแก้วมีการแบบทำนายมีเงินมีทองมีเหรียญ แปดถ้วย เก้าถ้วยค่ะดูดิ แต่10ถ้วยอ่ะกลายเป็นราชาแห่งเอวอ่ะเอ้ยแบบมันก็จะอ่านยากจริงๆนะไพ่สำรับเนี้ย เด็กถ้วยกับกลายเป็นแบบเอวอ่ะ พอเด็กถ้วยแต่ไหน เด็กกลายเป็นราชาเอลแต่ไหนคือคนแคะงงไหมงงอีนี่ก็งง ควีนแต่ควีนก็คือควีนจริงๆแต่คิงถ้วยคือ เฮ้ย อะไรวะ เอาแบบคนอ่านไพ่ด้วยกันอาจจะเข้าใจว่าเจ๊หมายความว่าอะไร แต่ถ้าคนไม่ได้ดูไพ่อ่ะ ดูหน้าไพ่ไปเฉยๆก็พอนะคะทุกคน หนึ่งมาหนึ่งดาบ น่าจะเป็นดาบที่ ของกษัตริย์อะไรสักคนหนึ่งอ่ะ ดาบ สองดาบ กษัตริย์ร่วมสัญญาสาบานสามดาบ ดูสี่ดาบ แล้วดูห้าดาบ ดูห้าดาบ งงวะแล้วอันนี้หกดาบ มีการแบบอะไรก็ไม่รู้มีปัญหา เจ็ดดาบ คือ เอาจริงๆ อ่านยากมาก เจ๊แบบไม่สามารถแปดดาบ เก้าดาบ คือแบบ เจพยายามแล้ว แต่เจไม่สามารถเอามาอ่านไพ่ได้จริงๆ เนี่ย10ดาบ เด็กดาบ ดูเด็กดาบนะ เด็กดาบก็คือเด็กที่ไปสู้กับแมงมุม ตอนนั้นที่นางสู้กับแมงมุมจำได้ปะ แต่พออัศวินดาบกลายเป็นตัวนี้ แต่พอควีนดาบกลายเป็นจิ้งจอก เฮ้ย อีหยังของไพ่วะ แล้วก็พอคิงดาบกลายเป็นราชาของคนแคระ อีหยังของนางวะ คือ อีคนที่จะอ่านไพ่ เดี๋ยวไพ่ผูกเรื่องยังไงวะ อันเนี้ยเจไม่เข้าใจจริงๆ แต่ถ้าอ่านเล่มเนี้ย แต่ถ้าอ่านเล่มนี้เราเข้าใจ คือแต่เขาเรียกว่าอ่านแล้วจะเข้าใจความหมาย เข้าใจลึกๆ ลึกซึ้งถึงสิ่งที่เขาจะสื่อ แต่เจไม่เข้าใจว่าเคยแล้วเจจะเอามาอ่านความรักให้ลูกดวงกู กูจะอ่านยังไง อารมณ์ประมาณเนี้ย หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ เห็นปะ แล้วดูสามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญ เก้าเหรียญ 10เหรียญ นอกจากเหรียญแล้ว เด็กเหรียญแทนด้วยหมี อีหยัง อัศวิน ดู Queen เหรียญแม่บ้านแม่บ้าน แล้วดู King เหรียญ เอาที่เอามาให้ดูทั้งหมดทั้งมวลน่ะ ไม่ได้มี meaning อะไรหรอก เจ๊อยากจะบอกว่า เฮ้ยไพ่สำรับเนี้ย มันดีสำหรับนักสะสมไพ่แนะนำจริงๆสำหรับนักสะสมไพ่คนที่อินแล้วก็ชอบในเรื่องของแฮร์รี่ เอ้ยไม่ใช่แฮร์รี่ฮอบบิทนี่ถ้ามีแฮร์รี่กูก็จะซื้อแฮร์รี่อีกนะเนี่ย คนที่ชอบในเรื่องของฮอบบิทคนที่ชอบในเรื่องราวของการเดินทาง แต่จะไม่ดีสำหรับ คนที่ไม่เข้าใจ meaning ของความหมายของไพ่ ลึกๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ดีในเรื่องของคนที่ไม่อินกับเรื่องราวของฮอบบิทอ่ะ เออ มันเหมาะกับคนที่อินจริงๆ เข้าใจจริงๆ get จริงๆ ว่าแต่ละการเดินทางมัน meaning ไหน เข้าใจอย่างลึกซึ้ง แต่ถ้าไม่เข้าใจเก็บไว้สะสมก็ดีนะทุกคน สำหรับนักสะสมไพ่เจ๊มองว่าไพ่สำรับเนี้ยเก็บไว้สะสมก็ดี เพราะว่าเนื้อกระดาษคุณภาพกระดาษ รวมไปถึงราคาที่ตอนนั้นน่ะ ราคาที่มันออกมาตอนแรกสุดอะมันไม่ได้แพงมาก แล้วก็เป็นไพ่ที่เหมาะกับนักสะสมจริงๆ แล้ว เหมาะอะ เออ เจ๊ก็อยากเอามาอวดแค่นี้แหละ ไม่มีอะไร แต่ถ้าจะให้เจ๊เอาสำรับเนี้ยมาทำ pick a card ก็ยากหน่อยนะ ที่จะเอามาทำเรื่องความรัก เพราะว่าเจ๊ส่วนใหญ่ เอาสำรับเนี้ยมาทำ pick a card pick a card เจ๊ส่วนใหญ่อะจะเป็นเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นสำรับเนี้ยก็เลยแบบไม่เคยเห็น เราเจ๊ก็เลยขออนุญาตเก็บสำรับเนี้ยไว้ในกูต่อไป ค่อนข้างจะยากกว่าสำรับอ่ะอีกสำรับหนึ่งที่เจมีด้วยซ้ำคือ The Little Prince ก็คือเจ้าชายน้อย ตัวเจ้าชายน้อยกับสำรับเนี้ย จะต่างกันตรงที่ว่าเรื่องราวของเจ้าชายน้อยอะ ยังสื่อในเรื่องของการงานการทำงานอะไรอย่างนี้ได้ แต่ว่าสำหรับเนี้ย พอเจอ่านเจอาจจะเข้าใจภาพไม่ถึงสื่อไม่ลึกเอง แต่บอกจริงๆว่าสำหรับเนี้ยเหมาะมากสำหรับการสะสมแล้วก็การพ่ายป้ายไพ่ใครมีใครควรจะมีก็คือคนที่อินกับฮอบบิทอะค่ะควรจะมีเก็บไว้ โอเคปะ อันนี้ก็คือแค่การรีวิว เอ้ยอย่าว่ารีวิวเนาะ ก็อวดไพ่ที่เจมีละกัน แล้วก็แนะนำไพ่กันต่อๆไปละกันเนาะ อย่าคิดว่าเป็นการรีวิวเลยละกัน เอามาอวดกันแค่นี้พอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับ สำรับเนี้ยถ้าถามเจว่าตอนนี้ไปซื้อได้ที่ไหนเจ บอกก่อนเลยว่าสำรับเนี้ยไม่น่าจะหาซื้อได้แล้ว น่าจะหมดสต็อกแล้ว น่าจะหมดสต็อกไปแล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาซื้อตามเว็บต่างประเทศเท่านั้นนะคะ แล้วก็คอยดูคอยลุ้นต่อไปว่าเขาจะมีมาขายอีกไหม ในคิโนะหรือว่าเอเชียบุ๊กนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เจ๊ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ แล้วถ้ามีโอกาสเนี่ย เจ๊จะพยายามหา topic ที่ เอาสำรับเนี้ยมาทำให้ได้ละกัน โอเคค่ะ บ๊ายบาย